สวัสดีครับส.สมบูรณ์รุ่งเรืองยางยนต์นะครับ วันนี้มาพบกับเจ้าล้อ COSMIS Type-G นะครับ เป็น Type G2 นะครับ สังเกตไหมครับว่าสีจะเปลี่ยนไปนะครับ เมื่อผมหมุนกล้องนะครับ สีตัวนี้นะครับ ชื่อของ COSMIS ก็จะเป็นสี Power Blue นะครับ แล้วก็สีตรงหน้าแม็กตรงขอบล้อนี้ก็จะเป็นสี Rose Gold นะครับ ตัวนี้เป็น Type-G ขอบ 18 ที่เห็นอยู่เป็นขอบ 18 กว้าง 10.5 นะครับ Offset อยู่ที่ 8 นะครับผม ถ้าเป็นล้อหน้าจะเป็นขอบ 18 กว้าง 9.5 นะครับ Offset อยู่ที่ 12 นะครับ สเปคที่แนะนำเลยนะครับ กับเจ้าล้อตัวนี้ผมก็แนะนำเป็น Revo Z Edition นะครับ ตัวโป่งใหญ่นะครับ ใส่ก็จะพอดีเลย เดี๋ยวลองมาดูรายละเอียดนะครับว่าสีเป็นยังไงนะครับ สีนี่คล้ายๆสี Magic Purple ของค่าย Lenso นะครับ แต่ว่าชื่อของ COSMIS ตัวนี้ก็จะเป็นสีPower Blue นะครับจำไว้เลยนะฮะ สีตรงก้านนะครับ เรียกว่า Power Blue นะครับ Power Blue นะครับ แล้วก็สีท้องล้อตรงนี้นะครับ เป็นสี Rose Gold นะครับ ล้อตัวนี้เป็นล้อ5รู114นะครับผม ก็ในเรื่องการรับประกันนะครับของค่าย COSMIS นะครับ ก็จะมีรับประกันโครงสร้าง 6 ปีนะครับ แล้วก็รับประกันสี 6 เดือนนะครับ สีตัวนี้สวยมากนะครับ เดี๋ยวลองหมุนกล้องให้ดูอีกทีนะครับว่า สีจะเปลี่ยนไปตามการหักเหของแสงนะครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าแม็กเลยนะ แล้วผมต้องอยู่ ด้านซ้ายของแม็กนิดนึงนะเห็นไหมครับ สีเริ่มแบบมีอมม่วงนะครับ เห็นไหมฮะ ถ้าล้อออกแดดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะครับ เมื่อขับไปนะครับล้อจะเปลี่ยนสีนะครับ ตามการหักเหของแสงเลยสวยมากนะครับ ตัวจริงนะครับ อยากให้ลองเข้ามาชมนะครับร้านเรามี 2 สาขานะครับ มีสาขาโคราชนะครับ แล้วก็สาขาสมุทรปราการนะครับ ก็เบอร์โทรสาขาโคราชนะครับ ก็จะเป็น 0614798290 ครับ แล้วก็เบอร์โทรสาขาสมุทรปราการนะครับ ก็จะเป็นเบอร์โทร 0818688872 นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับล้อแท้ COSMIS ครับ ก็ลองเข้ามาดูที่ร้านได้นะครับ เรามีจำหน่ายมีมากมายนะครับ ลองเข้ามาดูนะครับ เฉพาะขอบ 18 นี่ก็ไม่ต่ำกว่า 50 ลายนะครับ โอเคครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ทั้งช่อง Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube นะครับ โอเคครับ ใครที่ขับ Revo อยู่นะครับ แนะนำตัวนี้เลย ฝากด้วยนะครับ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ